เอาละครับด้านหน้าครับพี่แผ่นดินนะครับเอาที่หนึ่งไม่ออก ครับ Master Tour stage ที่หนึ่งแม่ออน Loop นะครับ ระยะ หกสิบสอง กิโลนะครับ ปล่อยตัวที่เปลวที่แม่ออนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นสามโงกครับ แล้วไป ไปออกที่ดอยสะเก็ดนะครับ เอาละครับ ตอนนี้แบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มด้านหน้ามีประมาณ สี่ห้า คนนะครับ อันนี้มี A กับ B แล้วก็ สามสิบ B ผสมกันนะครับ เดี๋ยวก็มีพยายาม จะหนีออกมา สายคนแล้วนะครับแต่ยังไปไม่รอดนะครับกิโลที่ สามสิบเอ็ด ครับ Open B ตีตั๋ว ด้านหน้าได้หนึ่งคนนะครับพี่พอสยังอยู่ด้านหลังนะครับ PhuPhum เมื่อกี้ขึ้นสามโหเมื่อกี้แตกไปแล้วนะครับ ออกดอยสะเก็ดมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มที่สองนะครับ รวมกันนะครับ ทั้ง Open A Open B แล้วก็ สามสิบ ปีนะครับ ตามกลุ่มหน้าประมาณนาที ยี่สิบ นาที สามสิบ นะครับ ครับกิโลเมตรที่ สี่สิบแปด นะครับ นี่กลุ่มผู้นำนะครับ กลุ่มผู้ตามกำลังไปกลับรถมานะครับผู้นำนะครับ เบอร์สี่ เบอร์หก Open B นะครับ เราเบอร์สิบเอ็ดนะครับ อ้าว PhuPhum อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ผู้นำนะครับ ตอนนี้กิโลเมตรที่ ห้าสิบสอง นะครับ เหลืออีกสิบกิโลนะครับ จะเข้าเส้นชัยนะครับ นิโคลัสนะครับ มาเนีย พอห่างกลุ่มหน้าอยู่นะครับ อันนี้เป็นกลุ่ม อันนี้หลุดจากกลุ่มหน้ามานะครับ เอาละครับ ดอยสะเก็ดขากลับแล้วนะครับ เหลือไม่ถึงสิบกิโลแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณสองโลนะครับ มี Open B หนึ่งคนนะครับ ที่แผ่นดินนะครับ แล้วก็มีเบอร์สี่ครับ แล้วก็เบอร์หกกับเบอร์สิบเอ็ดเป็นสิงคโปร์นะครับ ด้านหลังนะครับ ที่แผ่นดินนะครับโอลงรุ่น Open B นะครับ เบอร์หกด้านซ้ายมือเป็นสิงคโปร์นะครับ ส่วนเบอร์สิบเอ็ดก็เป็นสิงคโปร์นะครับกิโลสุดท้ายแล้วนะครับ เส้นชัยอยู่เนินด้านหน้านู้นนะครับ เอาแล้วครับ เราจะเบี่ยงเข้าซ้ายนะครับ ห้าร้อยเมตรครับ เอาละครับด้านหน้าครับพี่แผ่นดินนะครับ เอาละครับ แผ่นดินไม่ต้องยกนะครับเพราะแผ่นดินได้ที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ เอาที่หนึ่งไม่ออก ที่สอง ของสิงคโปร์นะครับ เฮ้ย โอ้ เป็นอาเฉิน เบอร์สี่กำแรกนึกว่าเป็นออม โอ้ยเฉินนะครับ นี่อาเฉินมาแทนออมนะครับ